เขาว่าไงเขาว่ากินได้ปะ
กินได้กินได้กินได้หมดนั่นแหละ แต่เขาบอกถามไปหามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
ก็บอกตรงนี้แหละ เดินไปเนี่ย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 แค่ตรงเนี้ยก็ได้แล้วเนี่ย
จริงเหรอเขาว่าเขาว่า
เขาบอกเนี่ยกินได้อร่อยด้วยพวกเนี้ย เดี๋ยวย่างคืนนี้ไง ปล่อยให้มันเดินเอาทรายออกให้หมดก่อน
เดินทั่วบ้านเลย
<laughs> กลับมาถึง เปิดห้องดูดิ ดูไซส์ดิ โอ้
อยากได้ลูกอย่างนี้อีก
ย ไปหาอีกปะเร็ว อีกแค่ชั่วอีกครึ่งชั่วโมงนี่ปะ
ขอ
น้อยค่ะ น้อยกันนะ โอ้มีความภูมิใจอ่ะ ดูค่ะดูค่ะ หาเองกับมือนะคะ โอ้ยมั่วมั่วมั่ว อันนี้หอยจอบค่ะอันนี้หอยจอบ อันนี้หอย อ่า ดื้อดื้ออันนี้หอยตาวัวนะคะ อันนี้หอยตาวัว ดูซิเขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาอันนี้หอย หอยตลับเนาะ พวกเราเคยกินกันแล้ว หอยตลับ นี่หอยตลับ อันนี้ อันนี้หอย หอยแครง ใหญ่ขนาดนี้ก็คงจะคลางอะนะคะ อ่า หอยชักตีนก็ได้นะคะ นี่ หอยชักตีน เป็นไง หอยชักตีนก็ได้ เฮ้ยหอย หอย หอย หอยนางรมหอยนางรม หอยนางรมก็ได้ โอ้ยมีความสุข อืม แค่นี้นะคะ